สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทายแล้วนะครับ วันนี้ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ได้โอกาสมา อัปเดต นาข้าว ที่เราปลูกไว้ เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนนะครับ ว่าจะถึงเวลาเกี่ยวหรือยังนะครับ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ ข้าวปีนี้ก็ งดงามมากนะครับ อุดมสมบูรณ์ สูงมากเลยนะครับ เกือบท่วมหัวนะครับ ขนาดผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ยังเก็บปิดหัวเลย ครับ อีกไม่กี่วันก็คงได้เกี่ยวแล้วนะครับ ข้าว ตอนนี้ก็เหลืองเต็มทุ่งนาแล้วนะครับเนี่ย ข้าวปีนี้ รู้สึกว่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูดูรวงนี่ครับ รวงใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย เม็ดสวยมากเลย ไม่มีเม็ดด่างเม็ดดำเลยนะครับเนี่ย คิดว่าน้ำ เกี่ยวกับน้ำด้วยนะครับ น้ำดีก็ ข้าวก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ข้าวเหลืองอลามเต็มทุ่งเต็มนาเลยนะครับเนี่ย ส่วนมากก็ยัง ไม่ได้เก็บเกี่ยวกันนะครับ แต่อีกสักสองสามวัน ก็คงจะได้ลงมือเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ย ที่จริงอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทุ่งกับนา เห็นข้าวเหลืองอลาม ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนหน่อยเนาะ แต่ก็มีความสุขนะครับเนี่ย เป็นธรรมชาติ ทำนาปีหนึ่ง ข้าวกินก็ไม่หมดอ่ะ ข้าวปีที่แล้วก็เหลืออีกตั้งเป็น สี่ห้าสิบกระสอบอะครับ ปีนี้ จะได้เกี่ยวอีกแล้ว ดีนะครับปีนี้ข้าวไม่ค่อยล้ม แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดมี ลมพัดก็คงจะล้มเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ที่มันต้นมันสูงสูงเกินไปมันก็มีล้มบ้างนะครับ น้ำใน น้ำในนาก็แห้งหมดละ เห็นต้นผักบุ้ง น้ำในนาก็แห้งหมดละ แต่คิดว่าปลามันคงไม่เหลือแล้วครับ มันคงจะลงตามน้ำไปหมดละ ครับนาผมก็ ปลูกทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้านี่เหลือง เหลืองก่อนข้าวเหนียว ที่จริงข้าวเจ้านี่มันก็เกี่ยวได้แล้วนะครับเนี่ย เหลือง เหลืองกว่าข้าวเหนียวอีกแก่จัดแล้วนะครับเนี่ย ครับ ตรงนี้มันข้าวมัน ต้นมันสูงมากนะครับมันก็ล้มนิดหน่อยนะครับ ล้มแบบนี้ก็ยัง เกี่ยวง่ายอยู่นะครับ ต้นมันสูงมากเลยนะครับ คงมิดหัวแถวนี้นะ ถ้ามันข้าวล้มแบบนี้มัน มันล้มไปทางเดียวกันไป มันก็เกี่ยวง่ายครับ อันนี้ก็หนองปลา สระน้ำที่คราวคลิปที่แล้วผม ถ่ายให้ดูนะครับที่มาสูบน้ำเอาปลานะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับเนี่ย น้ำก็แห้งลงเยอะเหมือนกันนะครับ สระนี้ก็ลึกมากนะครับเนี่ย ท่วมหัวเหมือนกันนะน้ำอ่ะ ครับดูออกไปไกลๆก็สวยดีนะครับ เหลืองทองเต็ม บริเวณเลยนะครับกลางทุ่งนาตอนนี้นะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ธรรมชาติ สร้างสิ่งสวยงามไว้เสมอนะครับ ครับ ผมก็ขออนุญาตปิดคลิป มาดูข้าวในนานะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม